ต่อยท้อง นี่แล้ว สิมาเจิดลงสิวะหุบใส่ดีนะโป๊ะปะเดียว พี่แล้วคว้าสักสิแล้วสวัสดีนะครับวันนี้ผมก็จะมองเห็นภาพให้พี่น้องเห็นนะครับคำว่ามองเห็นภาพวันนี้เสียคิมนะครับ เสียคิมชกกับผู้ใดก็
พันลิตรพันลิตร
พันลิตรนะครับน้องก็
เจ้าแม่สายวารี
น้องก็สดขึ้นมาอะไรผมก็ไม่รู้นะครับแต่ผมเชื่อว่าเสียคิมเอาอยู่ <laughs> มองเห็นภาพวันนี้นะครับเพราะว่าเสียคิมอาจจะลอยกว่าประมาณนิดนึงซ้ำนี่ละ เพราะว่าพันลิตรนี่เสียยางเขามากูจูมวยขวาเฮ็ดกูจูกูจูเนี่ย ก้มมาต่อยท้อง นี่แล้ว สิมาเจิดลงสิวะ ผมบอกคำเดียวว่าเสียคิมวันนี้นี่อาศัยเอลโบ มองเห็นภาพวันนี้ เพิ่นเพิ่นสิย่างกูจูเนาะเพิ่นสิย่างใส่เสียคิมสิมาล่ะ เพิ่นสิเขามาต่อยท้องแล้วมาอัปเปอร์คัตเนี่ยเสียคิมเป็นคน ไงได้ไฟเนี่ย พี่แล้ว ศอกต่ำมันก็สิว่ากวางยุ่งสิวัน ผมเชื่อว่าเสียคิมได้โบนัสแน่นอน วันนี้เผลอๆได้เข้าวันใหญ่ด้วย ขอให้น้องชายผมเข้าวันเซเว่นซิปใหญ่ วันเซเว่นซิปใหญ่ของ รออยู่นะครับเสียคิมชนะนอกวันนี้ไปโบนัสใหญ่แน่นอนผมการันตีเสียคิมจะชนะนอก เย้
สุดยอด
ไม่เกิน อันสองเสียคิมชนะนอกครับวันนี้มองเห็นภาพว่า
อ้าววัชรพลบ้าง
ชนะนอกแน่นอนเสียคิมมือนี้ไปวันใหญ่วันเซเว่นซิป
วันแชมเปี้ยนชิพ
เสียคิมสิมาหุบนะ เสียคิมไม่ใช่ฝรั่งหรือว่าไม่ใช่หลายๆคนนะที่คุณชนะนอกมานะ อันนี้ของแท้นะเสียคิม คนอื่นที่พันลิตรชนะนี่อาจจะ ไม่คนละเรื่องเสียคิมนะ
พวกกองไก่พวกนี้นะ
เออปฏิมากงจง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  ว่าน้องแข็งแรงไงน้องแข็งแรงน้องจะเดินแบบนี้ พันลิตรพันลิตร เสียคิมเนี่ยใส่ศอกมาเนี่ย ศอกทั้งเอาบาดเดียวเลยกองงวกกองงวกงวกหัวหน้าแตก
โอ้
วัชรพลใช่ไหมครับวันนี้ ผมก็เหนื่อยนะ แต่ถามว่า ออกได้สองหน้า นะครับเพราะว่าวัชรพลเนี่ยไม้ใกล้หน่อยตากล้องเพราะว่า ไม้สังแก้ว
ในสังค
เออไม้สังคำ เขาเป็นนักมวยที่เดินเดินนั่นสิเนี่ยคนที่ งานใส่บักท็อป แต่ไอ้ท็อปแม่งฟุตเวิร์กมันก็ดีว่ะฮิปฮอปมันดีไอ้ท็อปมันไปดีไปของมันได้ แต่ผมเชื่อว่าวัชรพลเอาตัวรอดได้ ผมก็บอกน้องอยู่อัปคัตเวลาไม้สังคำจะเข้ามาต่อยท้องนะปิ้ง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  ฮุบตีมาเนี่ย หัวกับพวกฮุบได้ดีนะโป๊ะปะเดียว พี่เหลียวคว้าสักสิแล้วอะไร เพื่อนผมว่าใจไรว่าวัชรพลจะได้โบนัส วันนี้ผมก็การันตีว่าวัชรพลได้โบนัสแน่นอน นะครับให้กำลังใจ ทีมงานพีเคสองคนนะครับวันนี้
วันนี้
ผมบอกคำเดียวว่าวัชรพลแล้วก็เสียคิมเสียคิมได้ไปวันใหญ่จากวัชรีนะครับผมก็ได้สามแสนห้าพันบาท โอ้ยเอาละเมื่อย